รีวิวไข่คนจนนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นไข่แบบนี้นะครับ ไข่แบบนี้เนี่ยก็ต้องไปตามร้านขายไข่ที่เป็นร้านใหญ่ๆหน่อยนะครับ เขาจะมีไข่หลายเกรดนะครับ ไข่เกรด A เบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์คละนะครับ แล้วก็จะมีพิเศษหน่อยร้านที่เขาแบบมีไข่ขายเยอะๆนะครับ เขาจะมีไข่แบบว่าแตกๆนะครับ แบบสกปรกหรือว่าเปลือกแตกแต่ว่ากินได้นะครับ พวกนี้คือไข่กินได้นะฮะเนี่ย เปลือกแตกนะครับ คือบ้านเราเนี่ยคือเป็นบ้านที่กินไข่เยอะนะฮะ ไข่พวกนี้ถ้าซื้อไปเก็บไม่โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วรีบกินเลยนะครับ ในอาทิตย์ 2 อาทิตย์อย่างเงี้ยกินได้นะครับ แผงนี้คือ 80 บาทนะครับ จากราคาขายปกตินะครับ ราคาขายทั่วไปนะครับ เกรดเบอร์เล็กเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 105 110 120 130 140 ใหญ่สุดน่าจะประมาณ 140 ไม่น่าเกิน 150 นะครับ ร้านขายไข่ใหญ่ๆเนี่ย ที่มีขายไข่เยอะๆ แล้วก็หลายเกรดเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะราคาถูกกว่าตามห้าง แล้วก็ถูกกับพวกเซเว่นพวกโลตัสพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปขายตามร้านขายส่งปลีกที่เป็นร้านขายไข่โดยเฉพาะนะครับ มันก็จะมีไข่หลายแบบให้เราเลือก ถ้าเราอยากได้ดีกว่านี้หน่อยนะครับแนะนำเป็นไข่คละ ไข่คละนี่ก็จะมีแบบไข่คละธรรมดากับไข่คละใหญ่นะครับ ซึ่งราคาพวกนี้จะถูกกว่าไข่เบอร์ปกตินะครับ อย่างเช่นไข่คละบางทีแค่ราคาแผงละ 100 บาท หรือแผงละ 120 บาท แต่ได้ฟองใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เรามาดูนะครับ ถึงจะเป็นไข่ที่ไข่คนจนที่แบบบุบๆนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะ บุบนิดเดียวนะฮะ กินได้นะ เห็นไหม เห็นบุบ เห็นความบุบไหมฮะ หรืออันนี้นะฮะ อันนี้ก็รอยแตกนิดนึง หรืออย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สกปรกแล้วก็มีรอยบุบนิดนึงนะฮะ สกปรกแล้วก็มีรอยบุบนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ บางฟองก็ยังถือว่าดูโอเคอยู่เลยครับ บางฟองเงี้ยก็แค่เลอะๆนะฮะ มีรอยแตกนิดนึงเงี้ย อันนี้สภาพค่อนข้างดีนะครับ อันนี้จะมีแบบอย่างเงี้ย แต่ก็ ไม่ได้แตกถึงข้างในนะครับ สามารถกินได้ปกตินะครับ อันนี้มาดู อันนี้คือแตกเยอะหน่อย อันนี้คือแตกเยอะหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังกินได้อยู่นะครับ อันนี้ก็แถมมาให้นะครับ ปกติก็จะแค่แผงเดียว 80 นะฮะ อันนี้แถมมาให้อีก 1 2 3 แถมมาอีก 3 ฟองนะครับนี่ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีความบุบนะฮะ มีความบุบอยู่ นี่จะมีความแตกอยู่บ้างนะครับ อันนี้ดูไม่ค่อยแตก อ๋อ มีรอยแตกด้านข้างนะครับ มีรอยแตกด้านข้างครับ ปึ๊บปึ๊บ เขาก็จะคัดมาแล้วนะครับ ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผงไข่ที่ลูกค้าไม่เอา อันนี้ดูโอเคอยู่นะฮะ อันนี้มีไข่เป็ดมาด้วยนะครับวันนี้มีไข่เป็ดร้าวมาด้วยนะครับ แต่ดูไข่เป็ดดูค่อนข้างสภาพค่อนข้างดีนะฮะ ฟองใหญ่ด้วยนะฮะ ฟองใหญ่ด้วย บางทีเราไปแบบประหยัดนะครับ เราก็สามารถได้ของดีๆในราคาที่ไม่แพงมาอยู่ได้นะครับ เราก็ต้องค่อยๆดูนะครับ ว่าบางทีไข่ร้าวไข่แตกเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือก หลายแผงนะครับ แต่ว่าวันนี้มีเหลือแค่แผงสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเราไปตอนประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ เนี่ย อันเนี้ยสภาพนิดเดียวเอง บุบนิดเดียวนะฮะกินได้นะฮะ เด็กๆก็ไม่เขาไม่เป็นปัญหาเคาะไปมันก็กินเป็นไข่เหมือนกันนะครับ ถ้ามันไม่เสียก็คือใช้ได้นะครับนะฮะประมาณนี้ ปัดโดปัดโดอันนี้จะมีรอยแตกเราก็ต้องเลือกอันที่มันแตกเยอะๆหน่อยนะครับเลือกมากินก่อนนะฮะ ดูสภาพ80 บาทนะครับ1แผงแถมอีก3ฟองนะครับปกติจะไม่แถมนะวันนี้แถมนะครับเพราะอันนี้อาจจะสภาพเยินนิดหน่อยนะครับเขาก็เลยเหมือนขายทิ้งนะฮะ เหมือนขายทิ้งก็ไม่เป็นไรนะเราก็ แค่นี้เองนะฮะ ถามว่าบุบมีผลไหมนะครับถ้าอากาศไม่เข้าถ้าน้ำไม่เข้านะครับเราก็กินได้เหมือนไข่ทั่วไปนะครับเพราะว่าบ้านนี้กินไข่กันดุอยู่แล้วนะฮะ หมดอาทิตย์หนึ่งหมดไม่เกิน2อาทิตย์นะครับส่วนใหญ่จะกินประมาณอาทิตย์ 7 ถึง 10 วันนะครับพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ ก็เราก็จะได้ไข่ แบบนี้มากินนะครับเรียกว่าเป็นไข่คนจนหรือว่าไข่ที่มัน damage นะครับที่มัน บุบสลายนิดหน่อยนะครับมีรอยแตกมีความสกปรกนิดนึงนะครับแต่ว่ากินได้นะครับข้างในไม่ได้เสียอะไรนะครับ เต็มที่นะครับจะมีเสียก็อย่างมากก็ไม่เกิน1ฟองถึง2ฟองนะครับส่วนมากนะครับโดยมากก็ไม่ค่อยเจอเสียนะฮะ ก็เลยเก็บมาฝากนะครับ ใครที่อยากลองนะครับก็ลองไปถามร้านขายไข่ดูนะแถวบ้านท่านดูนะครับว่าร้านขายไข่ใหญ่ๆนะครับว่ามีไข่ที่แบบเปลือกแตกๆบ้างไหม damage อะไรอย่างเงี้ย ไข่ลดราคาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ไข่เก่านะไข่เก่าอย่าไปเอานะครับต้องดูร้านที่เขามีไข่หมุนเวียนค่อนข้างเยอะนะครับมีไข่เข้ามีไข่เข้าไข่ออกนะพูดง่ายๆคือมีลูกค้าเยอะนะฮะไข่มาลงตลอดมีไข่ออกตลอดอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเรื่องไข่เสียนะครับแต่ว่าร้านไหนที่แบบว่า ไม่ค่อยมีลูกค้าเอาไข่มา ดองมาหมักไว้มาแบบมาเก็บไว้เป็นเวลานานๆแล้วกว่าจะขายได้ออกช้าอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะครับอาจจะเจอไข่เสียได้นะครับ ครับ แผงนี้80 บาทเท่านั้นเองนะครับราคา80 บาทไข่ไก่พ่วงไข่เป็ดนะครับ เรียกว่าเป็นไข่คนจนของแท้เลยนะฮะ เก็บมาฝากให้ชมนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นของที่หาชมยากนะครับส่วนใหญ่คนไทยตอนนี้เรามีเกียรติมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นไข่แบบนี้คงจะไม่ค่อยมีคนมากินซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ ต้องเรียกว่าเป็นไข่หายากนะครับที่ต้อง จนจริงๆนะครับถึงจะได้กินนะฮะ ไม่จนจริงๆเขาก็จะไปกินไข่สวยๆไข่ฟองใหญ่ไข่จัมโบ้อะไรต่างๆนะครับ เขาจะไม่มากินไข่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจนจริงนะครับอันนี้คือการรีวิวคนจนของแท้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับ ไข่คนจนใหม่ๆนี่เอาเลือกฟองที่แตกที่สุดมานะครับเลือกฟองที่แตกที่สุดมาแล้วนะ ก็ยังออกมาเป็นไข่สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ อุ้ยเหี้ย <laughs>